การเกษตร
การการการเกษตรต้องมีน้ำเลยน้ำนี่เขาสร้างความชื้นสร้างระบบใต้ดินสร้างระบบบนดินเห็นบ่ฝนตกมาพืชมันงามปึ๊บ
ครับ อ๋อ
อีหยังสิดีก็สร้างได้ในโลกเนี่ย
ครับ
คันน้ำบ่ดีบ่ต้องไปถามนะ
อาหารสิดีปานใดก็สร้าง
ครับ
อ่า ดินสิดีปานใดก็สร้าง
ครับเออ
แต่ว่าคันองค์ประกอบบ่ครบ
กะกะมันก็ไปต่อยาก
โอ้สะโพก
มันก็งามไปได้ส่วนหนึ่งบัดนี้คันเฮามีการปรับปรุงดิน
ครับ ครับอาจารย์
แล้วก็มีการใช้น้ำหมักส่งเสริมพวกนั้นมันถึงสิไปได้แบบนี้
ครับผม
แต่พี่น้องกับเกษตรกรที่ย้ำผมย้ำเสมอว่าช่วงนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเราสร้างต้นสร้างรากสร้างใบ
ใบ
ฉะนั้นเรื่องความหวงความหวานให้มันสะสมแต่เล็กน้อยก็เพียงพอมันได้ฟอสฟอรัสมาแล้ว
ครับ
ฟอสฟอรัสมันดูเรื่องรากมันมีแคลเซียมมันก็เฮ็ดให้กระดูกแข็งแรงก็คือลำต้นใหญ่ขึ้น
อื
มันมีแมกนีเซียมมันก็เฮ็ดให้ใบแตกแผ่ขยายได้หรูหราดีขึ้นเพราะแมกนีเซียมมันจะไปส่งเสริมกับกำมะถันให้ใบเขียวใบหนุ่มไม่งามแต่ในตัวเองมันมีธาตุตัวอื่นแฝงมาอยู่แล้วมันก็เลยเพิ่มเติมตัวนั้น
ม ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วกลับไปดูที่ฮิวมัสฮิวมัสนี่ธาตุอาหารทุกตัวแทบจะไม่มีหลุดออกจากฮิวมัสเลยวิธีจะเอาออกได้ก็กรณีใช้สงใช้สิบหกพอดอเป็นตัวไปย่อยสลายมัน
อ๋อ
ให้มันดึงเอาธาตุอาหารออกมา
ครับผม
ตอนนี้ในเมื่อมันมีธาตุอาหารครบทุกตัวแล้วมันถูกจุลินทรีย์ย่อยออกมาจุลินทรีย์ย่อยสลายนี่พอมันย่อยสลายปุ๊บก็รู้อยู่แล้วว่าจุลินทรีย์เมื่อไปย่อยสลายอะไรก็ตามมันจะเกิดค่าธาตุอาหารที่สมบูรณ์และพืชนำไปใช้ได้โดยตรง
สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจวดครับผม มื้อนี้บ่าวยุทธจวดอยู่ที่แปลงสาธิตการปลูกอ้อยของศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีครับผม ซึ่งควบคุมดูแลโดยอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับ ซึ่งอ้อยแปลงนี้บ่าวยุทธได้นำเสนอให้กับพี่น้องได้ชมเป็น อี พี แรกไปแล้วนะครับ พี่น้องสามารถย้อนไปชมได้นะครับ ซึ่งอ้อยแปลงนี้นี่มาติดตามให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงจังใดหลังจากที่ผ่านมาแล้วสามเดือนกว่าพี่น้องนี่อ้อยสามเดือนกว่าได้ครับ เพื่อพี่น้องสิได้นำไปปรับใส่หรือว่าประยุกต์ใส่กับแปลงสวนนะครับ ไร่อ้อยของพี่น้องเองนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ฟังอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมเพิ่นบรรยายให้ฟังนะครับ ว่าดูแลจังใดแน่นะครับสิเริ่มต้นให้พี่น้องฟังไปเลยว่าตั้งแต่การเริ่มต้นปลูกจนถึงอ่าการเร่งการเจริญเติบโตนะครับรวมถึงการเฮ็ดจังไดน้ำอ้อยจังค่อยสิหวานนะครับ ได้คุณภาพเดี๋ยวมื้อนี้สิให้อาจารย์พจน์ได้ลอยเลี่ยงให้พี่น้องได้รับฟังไปนำกันนะครับผม ซึ่งอาจารย์พจน์ได้เดินตรวจแปลงนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังได้เฮาสิมารับฟังข้อมูลไปนำกันว่าการปลูกอ้อยการดูแลอ้อยนะครับผมดูแลจังใดในแต่ละช่วงนะครับเดี๋ยวอาจารย์พจน์เพิ่นจะมาบรรยายให้เพิ่มเติมความรู้ให้กับพี่น้องได้รับฟังไปนำกันเพื่อพี่น้องจะได้ไปประยุกต์ใส่ในแปลงสวนของเจ้าของครับผมอาจารย์มาแล้วครับอาจารย์
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
มื้อนี้พี่น้องชาวไร่อ้อย <laughs>
พี่น้องชาวไร่อ้อยวันนี้เอาใจพี่น้องชาวไร่อ้อยหน่อยอาจารย์
โอ้ยเอาอยู่ยางไปพูดเดี๋ยวแดดร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
อาจารย์ขอผ้าเขาห่มกัน
อาจารย์
เออว่ามาเลย
จุดที่ผมยืนอยู่หมองนี้นี่คือจุดที่เขาเคยมาถ่ายทำ อี พี แรกครับอาจารย์
เออเออเอาเป็นจังไง
ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งจุดนี้เลย
โอ้มันเป็นล่ำเหรอเด้
ฮะ
มันเป็นล่ำเป็นอย่างเมื่อละเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนาะอ้อยอันนี้มันเป็นอ้อยที่คันแม่นเว้าตามภาษาชาวบ้านก็จะว่าอ้อยเหมือนว่ามันเป็นอ้อยต้องเร่งน้ำหนักนะ
ครับ อ๋ออ้อยตรงนี้น้ำหนักที่อาจารย์
คือชาวบ้านบ่เข้าใจตรงที่ว่าเวลาปลูกอ้อยเนี่ยผมบอกว่าให้ปลูกอ้อยลำใหญ่
ครับ ให้ปลูกอ้อยลำไย
เพื่อน้ำหนักมันสิมาหลายกว่าอ้อยลำน้อย
เอามันเกี่ยวกับสายพันธุ์บ่อาจารย์
คือสายพันธุ์เนี่ยมันบ่เท่าใดดอกสำคัญคือแดดแสงแดดที่ส่องลงเนี่ย
โอ
มันสิเฮ็ดให้อ้อยเฮาได้น้ำหนักบ่ได้น้ำหนัก
้ ครับผม
เห็นบ่บางคนบอกว่าอ้อยผมลำซ้ำพี่หนักอ้อยต้นนึงนี่นะครับมันสูงสามเมตรกว่าๆเนี่ย
ครับ
ถึงสามเมตรนี่มันเกือบสี่โลพุ่นได้เบาหยุด
ตอนลำบ่อาจารย์
ตอนลำนี่แล้ว
ปาด
อ้อยพันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์อ้อยพันธุ์ใหม่ได้พี่น้องมันอ่าเดี๋ยวถ้าผมจำบ่ผิดมันน่าจะเป็นอะไรนะ ซี เอส หนึ่งสี่สี่ แล้วก็มันมีประมาณนั่นอยู่นี่มันสิมีอ้อยพันธุ์ใหม่อยู่มันแปดสายพันธุ์
ครับผม
ผมซื้อลำแต่ละลำเขามาเนี่ยผมก็บ่ได้เฮ็ดเองเนาะเพราะว่าอ้อยนี่ผมต้องไปซื้อจากศูนย์ที่เขาเฮ็ด
ครับผม
ลำละเกือบสี่โลเด้
ลำหนึ่งเนี่ยอาจารย์
<laughs> สามโลกว่าเกือบสี่
ปาดมาบอกเป็นหนึ่งเงืออาจารย์
ยาวยาวสามเมตร
ครับ
ผมลองมาสั่งน้ำหนักผมไปตัดอยู่ให้เขาเนาะไปสุพรรณก็ดีไปอ่างทองก็ดีไปหลายๆหม่องที่เขาเฮ็ดอยู่นี่อันนี้ของเขาเนาะ
ครับ ครับ
ลำหนึ่งสมมติว่ามันสามกิโลผมบอกเขาหัวสี่โลหรอกมันมีแต่สามโลขึ้น
ครับ
ลำงามๆเนี่ยนะ
ครับ
พี่น้องต้องคิดว่าลำหนึ่งสามโลสิบลำกับสามร้อยโลร้อยลำก็ได้สามตัน
แล้วก่อหนึ่งมาจากลำเนี่ยอาจารย์
ต้นหนึ่งถ้าอ้อยพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันสิบ่ค่อยแตกกอคือพวกขอนแก่นสองขอนแก่นสามบันไดดอก
ครับ
พันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันสิแตกบ่หลายมันสิแตกอยู่ต้นหนึ่งเนี่ยสมมติว่าตาหนึ่งเนาะมันสิแตกประมาณสี่ห้า
ครับ โอ้
บัดนี้อ้อยเนี่ยเขาปลูกเป็นแถวบ่ล่ะเขาก็ลองว่ามันแตกสี่ห้าแต่มันได้ลำละสามโลสี่โล
ครับ ครับ
ขี้ไล่ขี้ไล่อีหลีที่ว่าพวกลูกไล่น้ำด่างเนี่ยบางเถื่อก็ยังมีโลกลัวเด้
ตอนลำเนี่ยนะอาจารย์
ต่อลำโอ้ย
โอ
ก็ยังมาผม้ซื้ออ้อยเขาตันหนึ่งเนี่ยผมได้บ่กี่ลำเนี่ย
โอ
แต่ว่าเขาขายให้เฮาเขาบ่ได้ขายเป็นลำ
้ เขาขายเป็น
ตัน
ขายเป็นตัน
เออ ตันละสามพัน สามพันห้าบ่
ครับผม
ตอนที่ซื้อมาอ้อยพันเด้
ครับอาจารย์
เอออันนี้อาจารย์เว้าถึงอ้อยพันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบอกว่าโอ้ยอ้อยยังคือแพงแท้เพราะว่าโรงน้ำตาลก็ซื้อแค่พันกว่าบาทนั่นบ่ล่ะแต่เนื่อง
ครับ ครับเขาซื้อมาเป็นพันธุ์ในการ
เขาซื้อมาเป็นพัน
ปลูกต่ออ๋อ
เออ แต่ว่าคันเขาเอาไปขายโรงงานเนี่ยปะนี่
ครับ
เขาซื้อตันหนึ่งมันแค่สามสี่ร้อยลำ
ครับ
เพราะว่าอาลำมันมันสามโลสามโลเนาะ
ครับ
อ้อยคันเขาเฮ็ดห่างๆสิได้น้ำหนักมันสิสูง ตอนนี้
อืม
เนื่องจากว่าที่ที่นี่มันเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีเนาะมันมีเป็นเป็นเขาเรียกว่าศูนย์ศูนย์ที่เราต้องทำสารปรับปรุงดินเคมีอินทรีย์หมักแร่ด้วยพอดอ
ครับผม
ฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็ที่นี่ก็คืออ่ามีกลุ่มของน้ำหมักที่จะไปส่งเสริมอะไรต่างๆค่อนข้างจะเยอะ
ครับครับอาจารย์
ครับ พ่อพ่อเฮาซื้อมาปุ๊บเฮามาเฮ็ดเฮามาเฮ็ดเพื่อคือเนื่องจากว่าผมเองนี่ คือ ในการทำงานผมย้ำกับบ่าวยุทธแล้วก็พี่น้องเกษตรกรอยู่เสมอว่า
ครับ
เราส่งเสริมเรื่องการเพิ่มผลผลิตสองถึงสาม
ผลผลิต
เท่าตัวโดยผ่านขบวนการจุลินทรีย์พอดสิบสามนั่นก็คือ
ครับผม ไมโครไลซ่าพารวย
ไมโครไลซ่าพารวยใช่ไหมฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันกับบ่แม่นว่าแต่ไมโครไลซ่าอย่างเดียวที่สิพารวยมันกระทั่งสิบหกพอดอนั่นแหละครับ
ครับ ครับอาจารย์
แต่ว่าตัวที่เฮาสิไปเอาช่วงปลายตอนนี้ผมจำได้ว่าผมให้บ่าวยุทธเฮ็ดคลิปช่วงเดือนใดเมษาบ่
ประมาณเมษา
มีนาหรือเมษาเนี่ยเนาะ
พฤษภานี่แหละอาจารย์ประมาณนี้แหละ
เออเลยปั๊มเลียดๆเนี่ยแหละถ้าผมจำบ่ผิดก่อนผมเฮาสิไปสงกรานต์หรือหยังสักอย่างนี่แหละถ้าผมจำบ่ผิดนะ
ครับผม ครับ
ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
หลังๆครับอาจารย์
แม่นบ่
แม่นครับเขากลับมา
เออเพราะว่าผมปลูกแล้วปุ๊บประมาณได้จักมือหนอมันแบบอ้อยมันขึ้นปุ๊บผมก็พอดีบ่าวยุทธกลับมาจากบ้านหรือหยังอ่ะ
แม่นครับผม
ก็เลยมามาเฮ็ดกัน ฉะนั้นผมบอกว่านี่อ้อยมันประมาณสามเดือนเนาะคร่าวๆ พี่น้องว่าอ้อยสามเดือนมันขึ้นลำเกือบสิซ้ำแขนผมล่ะ
อาจารย์ผมขับรถเข้ามาผมยังตกใจเลยว่ามันเป็นแปลงที่ว่าผมเข้ามาถ่ายทำบ่มาเฮ็ดคลิปบ่แม่นครับ
เออ อ่าเฮา เฮ็ดคลิปบ่แม่นบ่เออ คือคือบ่ได้บ่ได้เอี่ยวกันบ่ได้ซีเอี่ยวกันเพราะว่าผมบอกบ่าวยุทธแล้วว่าบ่าวยุทธสิกลับเขาพัทยาแวะลพบุรีหาอาจารย์ก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจารย์พาลงใต้อาจารย์ก็บ่ได้เบิ่ง <laughs> พอกลับมาจากใต้ปุ๊บอาจารย์บอกว่าห้วย
แม่นครับอาจารย์
เอ้ยทำไมอ้อยมันไปเร็วใครทำอะไรมันหรือเปล่าหรือว่ามันแปลงเก่าไหมเนี่ยอาจารย์ก็ถามพอดีเมื่อวานน้องๆเข้ามาจากสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดลพบุรีเนาะ
ครับ
เออแต่ก่อนที่ที่อาจารย์มีการเปิดแปลงใหญ่เนาะ
ครับ
น้องๆเขาก็มาตอนนี้เขาก็เลยถามอาจารย์อาจารย์มันใช่แปลงที่ผมมาที่ตอนนั้นกำลังกี้ปลูกไหมอาจารย์ว่าที่กำลังปลูกขึ้นใหม่ๆไหมอาจารย์อันเดียวกันเนี่ยแหละโอ้โห
ครับ
มันเร็วขนาดนี้เฉลยคือ ในสารปรับปรุงดินเนื่องจากของเราเป็นอินทรีย์และเราบวกเคมี
ครับอาจารย์ ครับ
แล้วเราบวกแร่
ครับ
เห็นไหมแร่ที่อาจารย์ใส่เข้าไปเนี่ยมันมีอะไรมั่ง อย่างที่อาจารย์บอกว่าหนึ่งมีฟอสโฟยิปไลท์
ครับผม
ซึ่งในนั้นมันก็มีธาตุอาหารที่โชว์เด่น
ครับ
เอาเอาโชว์เด่นก่อนนะไอ้ที่จริงมันมีครบนั่นแหละแต่โชว์เด่นก็คือฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสมันดูเรื่องระบบราก
ครับอาจารย์ อืม
แคลเซียมมันก็ดูเรื่องโครงสร้างกระดูก
ครับ
ตอนนี้อ้อยมันมีโครงสร้างที่ลำใหญ่เพราะมันมีกระดูกใหญ่ขึ้น
ครับ
แมกนีเซียมมันก็ทำให้ใบเขียว บวกกับกำมะถัน
ครับ
และกำมะถันมันก็สูงด้วยประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่หลอด
ครับ
ตอนหลังมาเราก็เพิ่มกากผงชูรสซึ่งมันมีเคมีในตัวอยู่แล้วตัวนี้เราก็รู้อยู่แล้วบางทีพี่น้องเกษตรกรว่าเอากากผงชูรสมันก็ซ้ำปุ๋ยว่าท่านก็ถูก
อืม ครับ
ที่เขาเรียกอามีอามีเนาะเฮาพวกเฮาก็ยังกินพืชมันก็กินคือกันนี่แหละผงชูรสเออแล้วตอนหลังมาเนี่ยก็มีเพิ่มบางส่วนเข้าไปอีกบางส่วนที่อาจารย์พูดเกริ่นๆไว้ว่าตัวนี้อาจารย์กำลังทำสัญญาแต่ตัวนี้ก็เริ่มเริ่มนำเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ครับผม อ๋อ คืออะไรอาจารย์
กระดูกกระดูกปลาอ่าเขาเรียกอะไรอ่าน้ำน้ำเศษเศษกระดูกปลาที่เขาเอาไปทำน้ำปลา
อ๋อ
เห็นไหมเวลาเขาทำน้ำปลาเขาจะเอาปลามาหมักใหญ่ๆเป็นถังมาลุ่มเบล่าอะไรไปเลยต่างๆอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันก็จะมีเศษพวกกระดูก
พวกกระดูกพวกหัวปลาพวกเกล็ดปลาหางปลาอะไรพวกนี้นะ
นี่ยังกระตามต่อ
ทั้งหมดเลย
เพราะว่าพวกนี้เขาเฮ็ดน้ำปลาบ่ได้
ครับ
แต่ว่ามันมีข้อดีคือเราสามารถเอามาปรับปรุงโครงสร้างของกระบวนการอินทรีย์วัตถุ
อันนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการที่อาจารย์กำลังทำ
หมัก
โอ
เอาไป้ใส่ไว้ในกองปุ๋ยหมัก
ครับผม
แต่ก็อย่างที่บอกว่าพ่อใหญ่ยุทธอ่าแม่ใหญ่นางอาจารย์พจน์เวลากินข้าวเนี่ยเอาน้ำปลามาสดขึ้นน้ำแกงบ่
บอครับ
เป็นยังไงกัดโจสดขึ้นน้ำแกง
มันก็เข้มอาจารย์ไตถามหา
แค่ พวกนี้มันใส่เยอะไม่ได้แต่มันต้อง
ครับผม อืม
มี
อืม
กันบ่มีมันกับบ่แซ่บ
อ๋อ นี่
<laughs> ก็คือผงชูรส
ครับ
ต้มไก่บ่ใส่ผงชูรสเบิ่งซิมได้บ่ได้แต่มันบ่นัวบ่แซ่บ
ได้แต่ บ่บ่นัวบ่แซ่บครับอาจารย์อ๋อ
ถูก คือทุกอย่างที่อาจารย์บอกว่าเวลาทำสารปรับปรุงดินเคมีอินทรีย์หมักแร่ด้วยจุลินทรีย์พอดอของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับ
ผมสิย้ำเกษตรกรว่าลองคิดเบิ่งว่าเฮาต้มไก่เฮ็ดจังไดมันสิแซ่บตำน้ำพริกเฮ็ดจังไดมันสิแซ่บ
อืม แม่นครับ
เออเฮ็ดยำเฮ็ดจังไดมันสิแซ่บ
ครับ
มันแซ่บแล้วมันใส่อีหยัง
ครับ
มาแต่นี่เฮาก็กลับไปดูเขาใส่เขาใส่หยังเฮาก็ต้องหามาใส่แต่เฮาสิเอามาใส่ตรงๆบ่ได้เพราะมันแพงเฮาก็ต้องไปเอากาก
ครับ อ๋อ
สิ่งที่เขาไม่ใช้แล้วเพราะคนพืชสัตว์กินอาหารเหมือนกัน
ครับผม ครับ
อาหารเหมือนกันบ่แม่นว่าคนกินข้าวงัวก็สิมากินข้าวนึ่งข้าวกินคือเฮาเด้
ครับ
มันบ่ได้กินแบบนั้น
ครับ
กินคนละรูปแบบแต่ธาตุอาหารที่ได้รับก็คือโปรตีนวิตามินเกลือแร่ไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตถ้าเป็น
รูป คือกัน
ถือเป็นของคน
อ๋อ
เป็นของพืชก็มี เอ็น พี เค เป็นหลัก
ครับ
แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันอ่าเป็นรองเหล็กสังกะสีอ่าอ่าโบรอนคลอรีนนิกเกิลอ่าแมงกานีสไดโลพวกนี้เป็นธาตุอาหารเสริมตอนนี้หาหมู่ของคนเนี่ยเขาก็แยกเป็นหลักรองเสริมคือกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาให้คนเข้าใจง่ายเขาก็ไปมาหาหมู่คนกับสัตว์นี่พอๆกันแต่ว่าพืชเนี่ยเขาสิแยกออกเป็นแค่สามหมู่
อ๋อ ครับ
หมู่หลักหมู่รองหมู่เสริมเพื่อเพื่อเวลาศึกษาเรียนรู้มันจะได้เข้าใจง่าย
ครับ
แต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าคันบ่าวยุทธ ต้มไก่แซ่บ
ครับอาจารย์
ก็ลองมาคิดว่าของที่เฮ็ดให้พืชมันสิแซ่บแบบใดเฮาก็เป็นบูป่นไก่ป่นไก่ใส่หยังแหน่ใส่พริกใส่หอมกระเทียมในหอมกระเทียมมันมีรสอาหารที่เฮ็ดให้คนกินแล้วแซ่บ
ครับ
พืชมันได้กินตรงนั้นกับมันก็ไปดูที่ธาตุอาหาร
อ๋อ คือกัน
มันก็จะต้องเป็นพวกอิหยังกับเหล็กสังกะสีทองแดงเห็นบ่อยู่ในหั่นมันก็ต้องมีตัว
แม่นครับ แม่น ครับอาจารย์
เห็นบ่ตอนนี้เฮาใส่เกลือเข้าไปเอาเกลือมันก็จะเป็นพวกคลอไรด์คลอไรด์มันอยู่ในอิหยังเฮาก็ไปไล่เบิ่งเห็นบ่ใส่ผงชูรสเข้าไปผงชูรสก็คือกลุ่มโบรอน
อ๋อ ครับ
เห็นบ่ล่ะเฮาก็ไปไล่เบิ่งใส่น้ำปลามันเป็นหยังเห็นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ไปไล่เบิ่งบัดนี้อีหยังที่มันใส่ได้มากได้หน่อยพ่อพ่อกันกับคนกิน
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
โปรตีนคนกินเนี่ยหลายไก่กินเป็นโตได้วะ
ได้ครับอาจารย์
ไปลองกินผงชูรสเป็นกิโลนึงสิล่ะ
บ่ได้ครับอาจารย์
กันนั่นไงพืชก็เหมือนกัน
อ๋อ
สิขนแต่ผงชูรสให้มันกินบ่
บ่แล้วอาจารย์
ก็นั่นไงไปผงชูรสให้มันกินก็สิว่าหัวลงหัวหลอน
หัวรกหัวหลอนเบิดล่ะอาจารย์
มันก็จังซั่นเขามีดีแต่มันมีดีว่ามันต้องเข้ากี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เข้าหลายก็เป็นพิษ
ก็ก็ผมบอกแล้วไง
อ๋อครับอาจารย์
เจ้ากินผงชูรสหลายเป็นยังไง
เป็นพิษแล้วอาจารย์
มันก็เป็นพิษแต่นี่
ครับ
เราจะไม่ให้มันเป็นพิษมันก็ต้องมีการปรับ
ครับ
ให้มันมีตัวกลาง
นั่นก็คือ
พอดอเห็นไหมพอดอเนี่ยเขาสิบ่ฮู้หรอกว่าอันไหนเป็นพิษเขาฮู้มีหน้าที่เดียวทำให้พิษมันจืดทำให้พิษมันเป็นฤทธิ์พอดี
พอดอ ครับ ครับ
เห็นไหมที่สารพิษต่างๆที่มันอยู่ในโลกเนี่ย
ครับ
คันว่ามีจุลินทรีย์ไปย่อยสลายมันเกิดพิษของเขาอยู่บ่ได้แต่เนื่องจากจุลินทรีย์เขาสามารถย่อยสลายพิษบนแมนบ่แมนพิษแบบเอาโฟดีดอนไปใส่จุลินทรีย์แหละให้มันย่อยเด้
อ๋อ ครับ
ตายยังเขียดเด้น่ะยาฆ่าหญ้าไปใส่มันมันก็ตายยังเขียดเด้นั่นแต่พิษที่นั้นมันต้องเป็นพิษที่ลดน้อยถอยลง
อืม ครับ ครับผม
จนไม่สามารถที่จะแสดงปฏิกิริยากับหลายๆสิ่งอย่างได้แต่ยังเป็นพิษตกค้าง
ครับ
จุลินทรีย์เขาไปหาพ่อเขาย่อยสลายเขาไปกินว่ายังไง
ครับอาจารย์
และย่อยสลายเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมให้ดิน
ครับ
อย่าลืมว่าพืชเนี่ยกินอาหารจากดิน
ดิน
บ่ได้กินอาหารผ่านปุ๋ย
อืม ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้
ครับ
ถ้าเขากินแล้วเขาย่อยสลายกลายเป็นฟอสฟอรัสที่สมบูรณ์
ครับ
สารพิษกับสารพิษตัวบัดนี้งามบ่
โอ้ งามครับอาจารย์
เออเห็นบ่เนี่ย
ครับ
นี่คือหลักการเห็นบ่เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยเป็นหยังเขาไปปลูกกล้วยปลูกอีหยังมันถึงงามพอเขาใส่จุลินทรีย์เข้าไปแล้วมันไปย่อยสลายสารพิษตรงนั้นได้
ครับ อ๋อ
เห็นว่าต้นกล้วยก็งามอีหยังก็งามแต่ว่าที่มันปล่อยอยู่ต้นๆเนี่ยเขาก็ไปปลูกหยังก็บ่งาม
ครับ แม่นครับอาจารย์
มันก็ตายกันแหละคือเฮานี่แหละเห็นบ่เขาก็มีการบำบัดเอาด่างไปชนกรดแล้วก็ปรับกระบวนการ
โอ้
circulate เฮ็ดจังไดก็แล้วแต่ให้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แต่เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดปานนั้นหรอกครับเฮาเฮ็ดจังไดก็ได้ให้พืชเฮาแข็งแรงเพราะว่าเฮาเน้นผลผลิต
ครับ ครับ แม่นครับ อาจารย์
ครับ
ย้อนกลับไปเนี่ยอาจารย์บอกว่าสิเอาก้างปลามาใส่ในไอ้
เออ
กองสารปรับปรุงดินอาจารย์ไอ้ก้างปลาเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรกับพืชอาจารย์
ครับ ครับ เอ้าเขาถามว่าเนื้อปลามันได้หยังโปรตีน
ได้โปรตีนครับ
ปลาเนี่ยมันมีกรดอะมิโน
ครับ
มันมีเขาเรียกว่าไอ้ยังก็ไอ้น้ำมันน้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลาครับ
พวกนี้มันไปส่งเสริมให้ไขมันข้นกินล่ะ
ครับ
มันก็เฮ็ดให้คนนี่เขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันหลายๆอย่างเนาะเอาง่ายๆอีหยังที่อยู่ในตัวปลาเนี่ย
ครับ
เอาไปอยู่ในน้ำปลาแล้วส่วนหนึ่งนะมันไปบ่หมดหรอกครับ
ครับอาจารย์
จังไดมันก็ต้องมีคงค้าง
ครับ
มันบ่แม่นว่าสิไปแบบหล่อนคีรีมันบ่เป็นไปบ่ได้ดอกครับเอาบ่แม่นเทน้ำออกจากขวด
ครับ อืมแม่นครับอาจารย์
แม่นบ่ล่ะ เนื่องจากเขาไปหมักเขาก็ไปหมักเอาพวกให้เนื้อปลามันถูกย่อยสลายแล้วให้ให้จุลินทรีย์มันดึงเอาทุกอย่างออกมาก่อน
ครับ
ตอนนี้พวกกุ้งพวกก้างพวกเกล็ดมันเหลืออยู่เอาเจ้าสิไปเอาน้ำปลามาขายให้เบาหยุดมีทั้งกระดูกปลามีทั้งก้างปลาเบาหยุดสิซื้อเขาบ่ล่ะ
บ่แล้วอาจารย์
เออกันนั่นไงเขาก็ต้องเอาไปทำให้มันสะอาดเอาเฉพาะได้แต่น้ำแต่พวกกากตรงนั้นมันเขาก็ขายบ่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ในเมื่อขายบ่ได้ปุ๊บอาจารย์ก็มองเห็นว่าความสำคัญของมันมี
ครับ
อาจารย์ก็ไปสรรหามาให้เห็นบ่ทุกอย่างที่มันมีดีอาจารย์ถึงบอกว่าดีเนี่ยมันดีตัวเดียวบ่ได้
อืม มันต้องดีทุกตัว
ก็ถูกไงจุลินทรีย์เจ้าจะบอกว่าเอาแต่พ่อดอสองมาเฮ็ดน้ำมักฉีดให้มันใหญ่มันงามโอ้มันก็ว่าสั่นเขาฉีดมาฮอดสิบหกพ่อดอเฮ็ดหยังหน้าที่ไผหน้าที่มันเห็นไหม
<laughs> แม่นแม่นครับอาจารย์
สมมุติว่าก็เหมือนคุณครูสอนเฮานี่แหละ
ครับ
เอาอยู่ดีๆเฮานั่งคูณคูณเรียนกับคุณครูเอคุณครูเอสอนคณิตศาสตร์
ครับ
อยู่ดีๆคุณครูเอไปสอนฟิสิกส์จังซี่
อืม มันก็คนละหน้าที่มันก็บ่ได้แหล้วอาจารย์
สิฟังกันสิฟัง สิฟังกันรู้เรื่องอยู่บ่
บ่รู้แหล้วครับ
กันฮู้แต่ตัวเลขแล้ว
ครับ
เออไอ้สองพายอาร์สเกลขึ้นไปประมาณร้อยสามร้อยไอ้ประมาณเก้าสิบองศาตกลงมาตอนนั้นตัวนี้
ครับ
<laughs> มันก็สิบวกพิษบวกเพี้ยวเดี๋ยวเอาไปมาไปสร้างตึกสร้างล่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็ไปบ่ได้แล้วเพราะว่าความชำนาญแต่ละสาขาจุลินทรีย์ก็คือกันครับ
แม่นครับ อืม ครับ
จุลินทรีย์เพิ่นสอนคณิตศาสตร์ก็คือตัวใดเพิ่นสอนวิทยาศาสตร์ไอ้เพิ่นสอนฟิสิกส์คือตัวใดเพิ่นสอนชีวะคือตัวใดเพิ่นก็แยกตัวเพิ่นถึงเฮ็ดมาให้ถึงสิบหกพ่อดอเห็นไหม
ครับ อืม ครับอาจารย์
ในเมื่อเพิ่นมาอยู่ในพืชเพิ่นก็ส่งเสริมให้พืชได้ตามสัดส่วนอย่างที่ผมบอกว่าอีหยังสิดีก็สร้างได้ในโลกเนี่ย
ครับ
คันน้ำบ่ดีบ่ต้องไปถามนะเป็นเอธิโอเปียหรือเด้
อาหารสิดีปานใดก็ช่าง
ครับ
อ่า ดินสิดีปานใดก็ช่างแต่ว่าคันองค์ประกอบบ่ครบ
ครับเออ กะกะมันก็ไปต่อยาก
โอ้ เฉพาะเพิ่นว่าน้ำคือหัวใจหลักของการเฮ็ดเกษตร
ก็การการการเกษตรต้องมีน้ำเลยน้ำนี่เขาสร้างความชื้นสร้างระบบใต้ดินสร้างระบบบนดินเห็นบ่ฝนตกมาพืชมันงามปึ๊บ
ครับ อ๋อ
มันก็งามไปได้ส่วนหนึ่งบัดนี้คันเฮามีการปรับปรุงดิน
ครับ ครับอาจารย์
แล้วก็มีการใช้น้ำหมักส่งเสริมพวกนั้นมันถึงจะไปได้แบบนี้
ครับผม
แต่พี่น้องกับเกษตรกรที่ย้ำผมย้ำเสมอว่าช่วงนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเราสร้างต้นสร้างรากสร้างใบ
ใบ
ฉะนั้นเรื่องความหวงความหวานให้มันสะสมแต่เล็กน้อยก็เพียงพอแต่ว่ากันไปช่วงเดือนเท่าไหร่ล่ะเดือนพฤศจิกาธันวา
ครับ ครับ ครับ
ช่วงนั้นเฮาก็ไปเลี้ยงเอาคาความหวาน
ครับ
เฮาไปเอาตอนนั้นเฮาก็เอาทางใบให้ก็ได้แต่ช่วงนี้เฮ็ดจังได๋ให้มันยาวไปพุ่นบักสามเมตรสี่เมตรพุ่นน่ะ
ครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้อาจารย์ มันจั่งค่อยได้ยาวได้ใหญ่ได้งามแบบนี้อาจารย์
ก็ก็ง่ายๆก็ถึงบอกว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่า
ครับ
ตัวแร่ส่งเสริมเนี่ยมันมีฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสมันดูทรงสามเรื่องโครงสร้างของราก
ครับอาจารย์
เอาเอาตัวเดียวกันนะอย่าฝ้าวไปเรื่องไปบ่ต้องไปฝ้าวเว้าถึงกากผงชูรสบ่ต้องไปฝ้าวเรื่องไอ้กากปลาเศษกากปลาบ่ต้องฝ้าวไปเว้าขี้เป็ดขี้ไก่เอาแค่ตัวเดียวกันเนี่ยในตัวนี้มันได้ฟอสฟอรัสมาแล้วฟอสฟอรัสมันดูเรื่องรากมันมีแคลเซียมมันก็เฮ็ดให้กระดูกแข็งแรงก็คือลำต้นใหญ่ขึ้น
ครับ กากปลา ครับผม ครับ ครับ อืม โอ
มันมีแมก้นีเซียมมันก็เฮ็ดให้ใบแตกแผ่ขยายได้หรูหราดีขึ้นเพราะแมกนีเซียมมันจะไปส่งเสริมกับกำมะถันให้ใบเขียวใบหนุ่มใบงามแต่ในตัวเองมันมีธาตุตัวอื่นแฝงมาอยู่แล้วมันก็เลยเพิ่มเติมตัวนั้น
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วกลับไปดูที่ฮิวมัส ฮิวมัสนี่ธาตุอาหารทุกตัวแทบจะไม่มีหลุดออกจากฮิวมัสเลย
เอาเป็นยังอาจารย์
ก็ในนั้นผมผมบอกว่าโลกเนี่ยมันถูกภูเขาไฟระเบิดประมาณ พันสี่ร้อย ล้านปีเนี่ยเอา
ครับ
ผมถามว่าแตะกอนกองอยู่หันมีอย่างเนี่ยจากกุ้งหอยความอุดมสมบูรณ์ของโลกมันสมบูรณ์อยู่แล้ว เพราะ
สารพัดอาจารย์
พอระเบิดตึมมาปุ๊บถือไฟใหม่
อื
ธาตุอาหารที่ตกค้างบ่ว่าจะเป็นต้นไม้
ม ครับ
บ่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา บ่ว่าจะเป็นสสารที่อยู่บนหน้าดินสมัยก่อน
อืม ครับ
มันถูกสะสมตรงนั้นมาพันกว่าพันพันสี่ร้อยล้านกว่าปี
ครับ
แต่บังเอิญว่ามันอยู่ในตระกูลหินแค่นั้นเอง
ครับผม
วิธีจะเอาออกได้ก็กรณีใช้ใช้สิบหกพอดเนี่ยเป็นตัวไปย่อยสลายมัน ให้มันดึงเอาธาตุอาหารออกมา
อ๋อ ครับผม
ตอนนี้ในเมื่อมันมีธาตุอาหารครบทุกตัวแล้วมันถูกจุลินทรีย์ย่อยออกมาจุลินทรีย์ย่อยสลายนี่พอมันย่อยสลายปุ๊บก็รู้อยู่แล้วว่าจุลินทรีย์เมื่อไปย่อยสลายอะไรก็ตามมันจะเกิดค่าธาตุอาหารที่สมบูรณ์และพืชนำไปใช้ได้โดยตรง
โอ้ แบบนี้นี่เองอาจารย์
เออบ่ต้องไปไปทบกับอีหยังอีกเลยพืชดูดจวดไม่ใส่ได้เลย
ครับผม
และจุลินทรีย์บางตัวเนี่ยมันดูดอาหารให้พืชได้ปุ๊บนี่พืชบ่จำเป็นต้องสังเคราะห์แสงก็ได้
บ่ต้องแล่นไปหาใบเลย
บ่ต้องแล่นหาไปก็ได้
คือกินได้เลยบ่อาจารย์
กินได้เลยเป็นเป็นคล้ายๆกับว่าอ่า
เป็นฟาสต์ฟู้ด
ฉีด เป็นฟาสต์ฟู้ดกับแม่นสมมุติว่าบ่าวยศขี้เกียจย่ำเขาก็ฉีดใส่เส้นเลือด
<laughs> เอาเข้าร่างกายได้เลยอืม
เห็นบ่ ก็พวกไรโซเบียมไง
อ๋อ
พวกไรโซเบียมมันหามันแล้วมันมันสามารถกักออกซิเจนอ่ะ
ครับ
ไอ้กักก็เขาเรียกว่าตึงตึงไนโตรเจนนะตึงตึงธาตุอาหารพวกกรดอะมิโนตึงไว้มันตึงไว้ในกระเพาะมันมันขี่เงี้ยวน้ำแดง้ปุ๊บพืชเอาไปกินได้เลยโดยไม่ต้องสังเคราะห์แสงก็ได้
ครับอาจารย์ โอ ครับ
เออรหัสมันจะเขียนว่า เอส พี พี อะไรพวกนั้นสัญลักษณ์พวกนั้นมันสิมีอยู่หรอก
อ๋อมีตามท้องตลาดบ่อาจารย์
มันเขาก็มีขาย
อ๋อ นี่ครับ
แต่คันเฮาบ่มีกระเป๋าก็คือกระเป๋าเฮาถือเก็บไว้เฮาบ่มี
เขาก็ใส่พ่อดอ
เฮาก็หาเอาน้ำดินน้ำทรายแล้วก็เอาจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน
เออนี่พี่น้อง
เออไปบริหารจัดการเอา
ครับผม
มันดึงได้จากอะไรมันมีเยอะแยะที่มันจะดึงให้
ครับ
เห็นบ่ผมพยายามบอกให้พี่น้องเกษตรกรว่าเฮ็ดเกษตรถ้าเฮามีความรู้เรื่องการเกษตรจักหน่อยนึง
ครับ
มีความรู้เรื่องจุลินทรีย์เป็นหลัก
ครับอาจารย์
เฮาสิได้เฮ็ดงานสะดวก
ไอ้ย้อนไปจักหน้อยหนึงอาจารย์
ครับ
อาจารย์บอกว่ามันมีน้ำพืชนี่ อาจารย์พอจะบอกได้บ่ว่ามันมีในตระกูลไหนแน่
ก็ตระกูลพวกเอาง่ายๆพวกตระกูลถั่วนี่
เออ ตระกูลถั่วอ๋อ
ตระกูลถั่วเฮาก็ปลูกกินกันอยู่แล้วซุ่มหากซุ่มหยังมันเฮาก็มาโยนทิ้งใส่ไร่ใส่สวนเอาไปโยนใส่คอกวัวคอกควาย
ครับ อ๋อ
มันก็บ่กล้าตายเบิดดอกนะมันไปอยู่ในขี้งงขี้งัวขี้ควายมันก็ไปเห็นในตัวเจนมันก็ไปส่งเสริมกันอีกแบบนึง
อ๋อครับผม
อาจารย์ก็ถึงเอามาใส่ในกองสารปรับปรุงดินเห็นไหมเอาอาจารย์มาใส่ให้มันแตกขยายขายเขาเรียกว่าขยายเผ่าพันธุ์
กองสารปรับปรุงดิน อืม
ได้หลายตัวใดเฮาก็เติมเขาไปอีกอาจารย์ก็ฉีดมาเขาไปเพิ่มอ่าเมื่อวานกรมส่งทางหน่วยงานของพัฒนาที่ดินจังหวัดมาเขาก็เอามาเพิ่มให้อีกเขาก็เติมเข้าไปอีก
อ๋อ เติมแบบว่าอั้น
เติมแบบอัน
<laughs> สัมพ่อข้างหลังอาจารย์เนี่ยมันสัตว์เอาสัตว์เอาเนาะอาจารย์พุ่นน่ะ
มาสวมหัวอะไรเก็บล่ะเออเขาเขาปลูกสิบสองเดือนบางทีเขาได้อ้อยอยู่เครื่องข้อไปขายอาจารย์ปลูกสามเดือนบางเนี่ยได้หอดข้ออาจารย์เลยข้อแล้ว
โอ้ ครับ ปุ
เนี่ยแต่ถึงบอกว่าคือคันเฮาเข้าใจตัวนี้อันนี้แค่สองตัวแล้ว
้ย ครับ ครับอาจารย์
ตอนนี้ ในป่าเขามีอย่างเนี้ยนะ
ปลามีกรดอะมิโนแหละอันดับแรกอาจารย์
เอายังไงครบทุกตัวนั่นแหละ
ครบทุกตัวเลย
เออ กากมันยังไงมันก็เหลือตกค้าง
อ๋อ ครับ
ในผงชูรสล่ะกับมีครบทุกตัวอีก เห็นไหมมันก็ต้องมีโค้งค้าง
อืม
มันบ่แม่นว่ามันสิกินหมดคอนรอนหรอกครับ
ครับ
เออ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวล่ะ มันก็มีเขาก็ถึงว่ามีร่วมกัน เห็นว่าบัดนี้น้ำหมักหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยเขาก็มีพวกนี้ไปย่อยสลายบ่ว่าจะเป็นกล้วยไอ้บ่ว่าจะเป็นยอดผักผลไม้
อ๋อ ครับ
บ่ว่าจะเป็นนมบ่ว่าจะเป็นอ่าไอ้เจ้าปวกสังเคราะห์แสงต่างๆที่อาจารย์เฮ็ดเป็นถังเป็นถังเห็นบ่ล่ะบ่ว่าจะเป็นไอ้ไอ้
ครับ ครับ จุลินทรีย์สามน้ำ
กับจุลินทรีย์สามน้ำบ่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลา
อ๋อ ครับ
ที่อาจารย์เฮ็ดขึ้นมาไว้อีกต่างหาก
ครับ
อาจารย์ก็ซีดเข้าไปให้อีก
โอ้
ผลสุดท้ายอีก อาจารย์บอกว่าพืชมันกินอะไรเป็นหลักเคมี
ใส่ไปอีก
สุดท้ายจัดให้อีกดอก
เอ็น พี เค
เอ็น พี เค
อยู่ในกระสอบนั่นล่ะติ โอ
กองก็ย้อนนั่นแห้ละ
ยนี่พี่น้อง
แต่ว่าพี่น้องมันบอกว่าอาจารย์ทำไมเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ว่าสัญญาไปซีเรียส
ครับ
ผมเน้นให้จุลินทรีย์บางก้อนมันก็สิใหญ่แน่ซ้ำนิ้วโป้มือโป้ตีนก็สร้างมัน
ครับ
จุลินทรีย์อยู่ในหันมันให้มันอัดกันแน่นมหาศาล
ครับ
มันไปตกอยู่ไฮอยู่หน้าอยู่สวน มันใส่ไปแล้วให้มันตอบโจทย์จังซี่
แม่นครับ
เออพี่น้องชาวอ้อยว่าป๊าดเอาใส่จังซี่ได้ซ้ำอาจารย์ห้วยมันก็เข้าท่าตัวเนี่ยอาจารย์ขาดอีหยังผมถามบ่าวยุทธเนี่ย
บ่ขาดแล้วมีแต่หาเพิ่มมาเพิ่ม
มิตรหาให้เพิ่มอันใดดีอาจารย์ก็หามาเติมให้อาจารย์หามาเติมให้
แม่นครับ ครับ
โดยเฉพาะอ่ากลุ่มขี้แดดนาเกลือชาวบ้านเพิ่นหายากอยู่แล้วแต่มันไปใส่หลายบ่ได้ที่ไปผู้ใดไปนั่งกินเกลือไปใส่ไปให้ในสวนหลายแล้วก็เจ้าก็เฮ็ดอ้อยนาเกลือเด้แต่เราเอาพวกนี้มาให้ถูกจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินก็คือสิบหกพดย่อยสลายก่อน
แม่นครับ <laughs> ครับ
เขาจะได้เป็นธาตุอาหารของพืชเห็นบ่ก็คือจังน้ำปลาเนี่ยเจ้าสิไปนั่งสดได้จังได
อืม ครับ
เขาก็หยอดน้ำปลาหน่อยเปลืองเขาก็หยอดเกลือหน่อยนึงในต้มในยำในแกง
ครับ
พืชเขาก็กินแค่ประมาณนั้นคือกัน
อ๋อนี่
บ่แม่นว่าไปขนเกลือมาเป็นสิบล้อแล้วโยนใส่กองปุ๋ยโอ้ยเจ๊งเอาง่ายๆเด้
<laughs>
คือขบวนการมันมี
ครับอาจารย์
เฮ็ดให้สารปรับปรุงดินเคมีอินทรีย์หมักแร่ด้วยพอดอเนี่ยเฮ็ดให้มันเป็นปนเฮ็ดให้มันเป็นต้มไก่เฮ็ดให้มันเป็นต้มปลาเฮ็ดให้มันเป็นยำ
ครับ ครับ ครับ
เขาใส่อย่างเขาก็สรรหาว่าธาตุตัวนี้มันอยู่กับอะไรมันแฝงนะ
ครับอาจารย์
ถ้ามันมันแฝงอยู่กับขี้ไก่เขาก็ไปเอาขี้ไก่มาเติมแทนอันนี้มันแฝงอยู่กับขี้งัวเขาไปเอาขี้งัวมาเติม
อ๋อ ครับ ครับ
ในสารปรับปรุงดิน
ครับ
อ่ามันแฝงอยู่กับฮิวมัสเขาก็เอาฮิวมัสมาเติม
ครับ
อ่ามันแฝงอยู่กับอ่าฟอสโฟยิบไลเราฟอสเฟอร์ยิบไลมาเติมเห็นไหมมันแฝงอยู่กับผงชูรสเอาผงชูรสมาเติมเห็นไหมมันก็สิกลายเป็นมันบ่ได้ผิดกติกาแต่อ้อยเจ้าขายหยัง
ครับ อ๋อ ครับ ขาย
ลำ
ขายลำ
ขายลำเอาความ
ความยาว
ยาว
ความหวาน
เออแต่ทุเรียนเจ้าขายหยังหมากผล
เออ ขายหมากผลครับ
เอาความหยังนุ่มหวานกรอบ
ครับ
ฉะนั้นในโครงสร้างตรงนั้นมันต้องมีการปรับเปลี่ยน
อ๋อ
ที่อาจารย์ย้ำเสมอว่าเวลาได้สูตรอย่างใดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันบ่มีสูตรตายได้นี่จังซี่นี่เจ้าสิไปเอาสูตรหมากผลมาใส่นี่
ครับอาจารย์ บ่ได้
เจ้าได้ความหวานตั้งแต่น้อยบัดนี้เจ้าเสียความสูงบ่มันบ่ได้เด้พี่น้อง
อ๋อ
มันต้องเป็นช่วงๆของอายุพืช
ครับ
เห็นว่าเขานี่พอหอดสี่สิบห้ามื้อแล้วเป็นหยังอาจารย์ถึงให้สี่สูตรสอง สูตรสองนี่เพื่อให้เขาตั้งลำให้เขามีลำกล้องเขาจะได้สะสมอาหารสะสมแป้งน้ำตาลไว้เพื่อส่งไปที่หมากผลผัดไปที่รวง
อืม ครับ ครับ อ๋อนี่
กันจะเป็นเล่นแต่สูตรหนึ่งอย่างเดียวเขาเจ้าท่วมนี่มันรถเกี่ยวเขาบ่ลงเกี่ยวให้เด้สาเหตุหยังมันล่ม
มันล่ม อื
<laughs> เจ้าสิบ่ได้เขา
มแม่น ครับ
เขาต้องเข้าใจขั้นตอนของแต่ละช่วงอายุพืช
ครับ
นี่แหละอาจารย์ถึงย้ำว่ามันบ่มีได้สูตรตายเด้อาจารย์ให้มาแล้วสูตรจำได้แล้วจำได้แล้วเอาจำได้แล้วจะไปใส่ช่วงนั้นปุ๊บเอาไปเอามาทุเรียนเจ้าสิบ่มีใบมีแต่ใบบ่มีหน่วยเด้ฮอดมื้อเพราะมันต้องช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงบ่คือกัน
ครับ ครับ
พี่น้องให้เข้าใจเด้บ่แม่นว่าโอ้ยเห็นบ่าวยุทธายให้ไปแล้วเอาสูตรนี่ตายมันบ่ได้เด้
แต่ว่าอันสารปรับปรุงดินคือเป็นสูตรสูตรพื้นฐาน
เป็นมาตรฐาน
พื้นฐาน
เป็นฐานปุ๊บต่อช่วงอาจารย์จะบอกว่าเอาไปให้ตรงนั้นตรงนี้ปุ๊บอาจารย์ก็จะบอกเพราะว่าพี่น้องก็จะบอกอยู่แล้วว่าเอาจะเอาไปใส่หยังเพราะว่าอาจารย์ก็จะให้ถามกลับอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
อ่ะถ้าจะเอาไปใส่นี่ปุ๊บอาจารย์ก็บอกไปเอากองนั่นเด้อเวลาเขาจะจัดส่ง คนนี้ก็ไปเอากองนี้เขาจะจัดส่งคนนี้ก็ไปเอากองตรงนี้
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะว่าอาจารย์จะแยกส่วนให้อยู่แล้วครับนั่นแหละขอแต่ว่าหูจะพืชแต่กันบอกว่าเอาองค์ร่วมกับมีอีกองค์ร่วมหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ต้องอันนั้นก็เป็น original ไป
ทีนี้อาจารย์สมมุติว่ายังอ้อยเนี่ยอาจารย์เอาพี่น้องก็ถามมาหลายว่า
ครับผม อ่า
ถ้าได้สารสูตรมาตรฐานของอาจารย์ไปแล้วที่นี่พี่น้องเพิ่นอยากเอาไปหมักเองเนี่ยอาจารย์
ครับ ก็บ่เป็นอย่างตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่งเสริมเรื่องความสูง
ครับ ความสูง
กับเพราะว่า
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเล่นบ่อาจารย์
กะตั้งแต่เริ่มต้นประมาณประมาณจากเดือนหนึ่งจนถึงฮอดเวลาเจ็ดแปดเดือนเขาจะเอาความสูงก่อน
ครับ ครับอาจารย์
เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาน้ำหนักมันมากับความสูง
ครับผม
แล้วก็ลำใหญ่
ครับ
เห็นบ่ช่วงนี้อาจารย์ถึงเน้นว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยอาจารย์บ่ค่อยอยากเอามาใส่
ครับ
แต่ต้องใช้ ในปริมาณที่บอกว่าไม่มาก
ไม่มาก
ถ้าเอามาหลายปุ๊บปัญหาคือยอดมันสิแห้งหนอนกอมันลง
อ๋อ นอนกอลงครับอาจารย์
เออพอหนอนกอมันลงปุ๊บเจ้าสิได้ล่ำบ่ล่ะยอดมันหุดน่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอาจารย์
เอออาจารย์ถึงให้เป็นตัวที่มีส่งเสริมเรื่องกำมะถัน
นั่นก็คือ
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ครับ
ป่านนี้ ตัวสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เอาเข้าได้บ่เข้าได้แต่มันทำมันสมมติว่าในหนึ่งร้อยนี่ยี่สิบสี่สิบหกศูนย์ศูนย์อาจารย์ให้เข้าได้ไม่เกินอาจารย์สั่งเลยนะว่าห้ามเกิน
ครับอาจารย์ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
เอามาทำอะไรเอามาทำให้กรดอะมิโนมันแตกตัวกะเป็นค่าโปรตีน
ครับ ครับ
ให้มันสูงขึ้นแต่จริงๆแล้วกรดอะมิโนมันอยู่ในยี่สิบเอ็ดในสิบห้าในสิบมันมีอยู่แต่ว่าเราต้องการสี่สิบหกเพราะสี่สิบหกมันไม่มีธาตุร่วม
ครับ
เวลามันแตกตัวเป็นกรดอะมิโนเนี่ยคือมันมีเปอร์เซ็นต์ของกรดอะมิโนอยู่สิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ๋อ ครับผม
เราเข้าต้องการเอาตัวนี้ให้มันแตกตัวเดี๋ยวสักสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องเอาตัวนี้มาเป็นองค์ประกอบร่วมแต่เวลามันมาปุ๊บต้องให้กำมะถันขี่ข้อมัน
ครับ อืม อ๋อ
มันมาตัวเดียวโดดๆเมื่อไหร่ปุ๊บหนอนกอลงเต็มแปลงได้บ่าวหยุดจะไปหาเหรียญซีซัวเดี๋ยวผมบอกให้
โอ้
ถ้ามาตอนนั้นที่มันมีความชื้นไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามาพร้อมแดดเอาใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไปแล้ว ฝนบ่ตกจักเดือนหนึ่งเอาเถอะนะ
มาเลย
โอ้ยเจ้า
แสดงว่าสิทุกพืชตัวขนาดอาจารย์
ย่างไปย่างย่างไปปุ๊บนี่ยอดอ้อยแห้งเลี้ยงแถวเสียไหลแล้ว
โอ้